คือจริงๆยังไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะคะ ก็คือเป็นการเกาะติดสถานการณ์ที่สำคัญทางการเมืองอีกสถานการณ์หนึ่งในวันนี้นะคะ ซึ่งก็เท่าตามที่ตามข่าวก็คือจริงๆไม่ได้มีแค่ภูมิใจไทยพรรคเดียวก็มีหลายพรรคติดตามสถานการณ์ข่าววันนี้เช่นกันนะคะคือเรื่องนี้ต้องให้เวลา พวกเราคุยกันอีกรอบก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ไม่คิดไปล่วงหน้าก่อนว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็รอสถานการณ์เหมือนทุกๆพรรคการเมืองค่ะ จริงๆต้องบอกว่าท่านหัวหน้าเนี่ย มีทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องคนรู้จักเยอะมากๆนะคะว่าแล้วก็การที่ท่านจะไปทานข้าวอะไรกับใครก็ไม่น่าแปลกใจก็จริงๆถ้าตามเพจท่านอยู่เรื่อยๆนะคือหัวหน้าเป็นคนที่โพสต์บ่อยนะคะว่าไปทานข้าวกับใครหรือทำกับอาหารอะไรหรือว่าทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือไม่น่าแปลกใจอะค่ะตอนนี้ต้องต้องบอกว่ายังไม่ขอให้ความเห็นอะไรที่ที่เป็นเรื่องในอนาคตนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์ของวันนี้ จนกว่าจะมีคำตัดสินที่ชัดเจนแล้วเราจะเดินหน้าอะไรยังไงต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ในส่วนของของที่ได้ให้สัมภาษณ์ออกไปหลายรอบแล้วนะคะว่าถ้าในกรณีที่ที่คำพิพากษาเป็นเป็นผลบวกกับกับท่านนายกทางภูมิใจไทยเราก็ยังยืนยันทำหน้าที่ในส่วนของนิติบัญญัติต่อไปเหมือนเดิมเพราะว่าสภาก็ยังอยู่ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรในส่วนของสภาอยู่แล้วอะค่ะ โอ้เราสัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเปิดสมัยประชุมอะนะบอกว่าถ้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยังเป็นคุณแพทองธารอยู่แล้วก็ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เราก็ยังยังพร้อมที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาตราตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าสองก็ตาม